อืม
อ๋อสวัสดีครับพบกับผมเคสเกมเมอร์นะฮะ
เอาเลยเรื่องของบอสเราจะไม่ยุ่ง
<gasps> วันนี้ผมจะมาตีบอส
ชัดเลย เป็นที่อะไรครับ
อ๋อ ไอ้พวก
เอ้ยกินอย่างดังอ่ะ
จะเป็นคุยอะไร
ไม่เหรอ
ไม่ใช่
ช้างไอ้ช้าง
<chuckles>
นี่เราเอาระเบิดไปใช้เล่นเหรอ
เห็ด เดี๋ยว ไปลองดูว่ามัน damage เท่าไหร่
ไม่เราตีบอสสลามนะ
อาจจะไปตีวัดสลามเหรอสองคนเหรอนะ
นี่คือ บุคคลที่ตีบอสไม่รอเพื่อน
เออ
ก็เพื่อนไม่เข้าอ่ะ
นั่นแหละดิ
เออชา
ไหนเพื่อนพี่อะ
เพื่อนพี่คือใครกันไอ้อะ ไปเลย
สู้เพื่อน ล่อมาทางนี้ โอ้ย โอ้
โอ้ยยิงบีมได้ด้วย
สายแล้ว ชัดเลยเพื่อนกูแตะ เอ้ยหลังรถไฟกู หลีเลือด
พี่ทำอะไรอะนะ
พี่ตายก่อนแล้ว
รถไฟหาย
สรุปแร่สีฟ้ามันคืออะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเอาไว้ครับแต่
ต้องหาโต๊ะคราฟใหม่
ใช่
เราขุดไม่ได้เหรอ ตอนเนี้ย
ใช่
ดูไว้หน่อยนะ ใครมีรถไฟมั่งอ่ะ
เออร่วงยิงได้ปะ
มึงยิงอะไร ประตูด้วงอะนะ
เออ อุ้ย พี่ช้างก็กากเหมือนกันนี่หว่า
ยา โอ้ my god Oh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  my god โอ้สมนมันนินมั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 น
อืม
แต่มันไม่ drop อะไรเลย
เคยลองแล้วใช่ไหม
ใช่ พวกมาเก็บรถไฟวะ ว้าย คนต้องขุด ดี
เฮ้ยศพกูอยู่ไหนวะ
ศพใครเนี่ย
ตีไปแล้วนี่
ศพมึงกูเก็บไปละ
โอ้มันทำอย่างงู้นอ่ะ โอ้ย
โอ้โหกูติด ชัดเลย
ลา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  โอ้ย กดเหรือกดเหรือ
โอ้
ไอ้เฮียมันกระโดดไกลขึ้นเรื่อยๆ เสร็จแล้ว
พี่ฟูตายแล้วนี่
เอาด้วย
พี่แล้วพี่จะลากมาตรงเตียงทำไมอะ
พี่ทำทำไมวะ
เออ
เอามาเอามา โอ้โห
โหด้วยของด้วย
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย
ฮัลโหล
มาเข้ามาตีสลับเร็ว
อะไรกันนะ ไม่ผมไปข้างนอกเดี๋ยวไปมหาลัย
เชี่ย
ไปลีด
ชัดเลย
ชุดกูแตกชุดกูแตกหมดแล้ว
กล้ามเหรอ
ไปลีด
ฮะอะไรนะ
ลีด
ไม่มึงบุ๋มอะ
ลีดอะ ไปลีด
อ๋อ
บอกว่าสูบบุหรี่
ฮะ
ฮะ
ไหนบอกไม่ตีบอสไง
มึงก็ดูเอาแล้วกัน
<chuckles>
กูไม่ได้อยู่ในเกมด้วยตอนเนี้ย
ตีนอยู่สองคนนู่นน่ะ
เออ
วันกันใหญ่เลย
มัน มันคันมือ <laughs> วาโลก็ สู้เขาไม่ได้มาตีบอสในนี้ก็สู้แม่งไม่ได้อีก
ชีวิตเศร้าเนาะ
เออมันมีเครื่องประดับที่มันกันสโลว์อยู่นะ
เนี่ยเฮ้ย โอ้ อุ๊ย เพื่อนกูก็ร้องดังเลย
แอะ
ไม่ใส่นกเหรอปีกนกอ่ะพุ่งพุ่ง
แดดอะแดดอะไร
เออ
น่าเลย
ลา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 
ช้างคือเกาะหมดแล้วน่ะ
โอ้ยพี่ช้างไม่เอาแล้วพี่ช้างตีอย่างโง่ๆแล้ว
โยนเลย
ไม่ใช้สเต็ปแล้ว
What?
พี่ฟุกทรงงานหนักจริงๆว่ะ
ลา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 
ไหนฟุกบอกแล้วช้างยังร้องเพลงอยู่
ลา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 
ไม่เดี๋ยวไปมหาลัย
เฮ้ย
ไม่ยื้อให้กูหน่อยล่ะ
ยิงก็ไม่โดน
ช้างกูจะแตก
ให้กูยื้อให้ที่เหลือ
โอ้
ชัดเลย ช้างยื้อไว้
พี่ช้าง พี่ช้างต้องเม้มปากแล้วจริงๆตอนเนี้ย
ไม่สบาย
อื้อหืออื้อหือ พี่ช้างรอรัดบอสจริงๆนะ
ใช่ใช่พี่รู้แล้วพี่เห็นแล้ว โอ้
พี่เห็นแล้วแต่พี่ทำอะไรไม่ได้
แหวะ
ช้างกูจะแตกช้างกูจะแตก
โอเคโอเคไม่ต้องกังวลนะครับ เธอไม่ต้องกังวลเธอไม่ต้องเกรงใจ พอช้างนั้นกำลังหนีอยู่ อยู่ไม่อะไรสบาย
พี่ช้างตายแน่
easy
ช้างหนีไว้ช้างหนีไว้
easy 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 มากๆ easy มากๆ easy โคตร
อ๋อเรียบร้อย
กำลังจะขอให้มันตายอย่างสงบ
ขอบคุณพี่ฟุกที่ช่วยพี่ฟุกไว้
ความรักนั้นที่ฝากไว้เป็น
โอ้ย
โอ้โห
เรื่องง่าย
ไอ้ช้าง ไอ้เหี้ยวิ่งมาเร็ว
ช้างโชว์ ช้างโคตรโชว์เลย
วิ่งมา วิ่งมาเร็ว
เป็นเรื่องง่ายกับฉันช้างเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากรู้
โอ้ยเหี้ยพับจอยอีกแล้วกู เฮ้ยมันแตกมันแตกแล้ว
เฮ้ยพี่ช้างไม่ทันหรอลาไม่ทัน
เป็นเรื่องง่ายกับฉัน เย้ชนะแล้ว
เฮ้ยมันมีหนอนวะแบบว่าหมวกหนอน อะไร
เดี๋ยวพี่ดูกัน
ช้างเป็นชายคนหนึ่งที่เบ็ดเพื่อนจนตาย
แต่ช้างไม่เคยได้เห็นบอสแล้วนะเว้ยทุกคลิปมัน
ไปทุกคลิป เฮ้ยมีของเลยเหรอ
เอ้ยฟูมันเอาของไปแล้วฟูมันเอาของไปแล้ว
อ๋อ
พี่ฟุกในหีบมีอะไรบ้างอ่ะ
มีอะไรบ้างอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่บอก
เดี๋ยวพี่ต้องไปเก็บศพก่อน
แต่พี่ต้องไปเก็บศพก่อน
เอาดูหน่อยดิเอาดูหน่อย
เอ้ยได้แหวนไอ้นี่แหวนตีระยะไกล
โอ้โหให้พลอยเลย
อืม
ใช่หรอ
ใช่
พอจะเป็นสายระเบิดแล้วดิ
แต่ว่ามันใส่กับคอมโบ
อ๋อพอมีแล้ว
เพื่อจะเป็น
ซูเปอร์แหวนพรีเมียมพลัสหรอ
มีตั้งสองอัน
อืม
อืมหีบก็กากมากเลยดิ
เนี่ย แหวนของไอวี่
มีอันเดียวในหีบเหรอ
ใช่
โอ้ยต้องทิ้งอะไรเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์
อืม
แล้วหีบไปไหนอะ
หีบอยู่กับพี่ช้าง
หีบ
หีบอะไรหรอ
หีบมันไม่มีอะไรเลยนะมันมีแต่ไอ้ที่ทำสลามอะ
ดูดิ
แล้วก็มีแหวนอันเดียว
ชัดเลย กูตายไปกี่20ตัวแล้ว
ก็แหวนโง่
ช้างก็อยากไปหาพ่อค้า
ปากซอยไง
ๆ